ขอทบทวนการทำงาน อ๊อฟ ชัยนนท์เคลื่อนไหวโพสต์ล่าสุดขออภัยดราม่าสรุปข่าวไม่ใช่ก๊อปข่าวประกาศยุติลงการลงข่าวทบทวนการทำงาน กรณีประเด็นร้อนสรุปข่าวไม่ใช่ก๊อปข่าวเกี่ยวกับการที่อ๊อฟ ชัยนนท์หาญคีรีรัตน์ผู้ประกาศข่าวช่องดังโพสต์ผ่านเพจอ๊อฟ ชัยนนท์เผยว่าไม่ได้ก๊อปข่าวมาลงแต่เป็นการเขียนสรุปใหม่คือการสรุปข่าวซึ่งล่าสุดอ๊อฟ ชัยนนท์ ประกาศยุติการลงสรุปข่าวขอทบทวนการทำงานจนกว่าจะพบกันใหม่อีกครั้ง ก่อนหน้านี้แยม ฐปณีย์ เอียดศรีชัยนักข่าวชื่อดังผู้ก่อตั้งสำนักข่าว The Reporters Post ผ่าน เฟซบุ๊ก The Peninsula เราอาจจะเข้าใจหลักการวิชาชีพข่าวกันผิดไหมการเอาของคนอื่นมาสรุปข่าวแล้ว rewrite ใหม่ไม่ใช่การก๊อปข่าวแล้วใส่ลิงก์สำนักข่าวที่ไปเอาข่าวมาแปะเพื่อให้อ่านยาวๆอย่างนั้นเรียกอะไรคะเพื่อแผ่เมตตาถ้าแบบนี้เอามาฟรีหรือจ่ายเงินคะอ๊อฟ ชัยนนท์วอนน้องคิดใหม่ นักข่าวที่เขาออกไปทำข่าวกว่าจะได้ข่าวหนึ่งมาให้คุณอ่านเขาต้องเดินทางฝ่าแดดฝ่าฝนฝ่ารถติดอย่างรอพอตอยังไม่มีรถข่าวน้องต้องขี่มอไซค์นั่งรถเมล์นั่งรถไฟฟ้าเงินเดือนก็ไม่ได้สูงทุกคนทำเพราะมันคืองานแต่มากยิ่งกว่าคืองานที่รักพี่แยมจะบอกน้องเสมองานนี้เหนื่อยนะคุณต้องอดทนกว่าจะติดต่อแหล่งข่าวหรือรอให้ได้ข่าวไม่ได้กินข้าวบางทีต้องยืนถือมือถือไลฟ์เป็นชั่วโมงฝึกหนักยิ่งกว่าหน่วยซีลใครไม่ผ่านด่านพวกนี้เป็นนักข่าวไม่ได้พวกเขาเงินเดือนน้อยแม้กระทั่งพี่แยมก็ไม่ได้มีเงิน ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็แทบไม่พอใช้หนี้ความตั้งใจทำรอพอตอก็เพื่ออยากให้น้องๆนักข่าวรู้ว่าทำงานอย่างพวกเราต้องได้เงินบ้างสิว่าแต่พอมาเจอเพื่อนเอางานเราไปออกแล้วบอกไม่ได้ก๊อปแต่เขาได้ engage หาเงินได้มากกว่าเด็กๆมันก็เสียใจก็ได้แต่บอกทุกคนว่าจงสู้ต่อไปตามแนวทางขององค์เราเราไม่ได้หวังรวยแต่พอมีเงินเพื่อใช้ชีวิตให้สมกับที่เหน็ดเหนื่อยเท่านั้นยังไงขอบคุณทุกคนที่ทำเต็มที่ไปไหนเราก็ยืดอกพกความมั่นใจว่าข่าวเราทำเองไม่ได้ไปเอาของใครมาสรุปเอารัก และให้กำลังใจนักข่าวภาคสนามทุกคน ล่าสุด สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสิบหก อ๊อฟ ชัยนนท์ออกมาเคลื่อนไหวแล้วขอยุติการลงข่าวเพื่อทบทวนการทำงาน สวัสดีครับผมต้องขออภัยขอน้อมรับทุกคำติชมทุกคำแนะนำเพื่อไปปรับปรุงและแก้ไขต่อไปผมยืนยันว่าผมเคารพ และให้เกียรติเพื่อนเพื่อนพี่น้องนักข่าวผู้ประกาศข่าวทุกคนครับ จากนี้เพจของผมจะยุติการลงข่าวเพื่อทบทวนการทำงานจนกว่าจะพบกันใหม่อีกครั้ง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดครับ